ชอบไหมชอบมาขาวขาวอวบอวบอย่างเงี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบนักใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
อย่าปล่อยให้ถั่วงอกขาวๆมายั่วยวนคุณนะครับ เพราะถั่วงอกหน่อไม้ ทุเรียนกวน และอีกหลายอย่างมักใช้สารฟอกสีให้ดูน่ากิน อันตรายนะครับ กินเข้าไปมากๆถึงตายเชียวนะ
ขาวอวบทั้งตัวอย่างนี้ฟอกสีมานะพี่ชอบนักใช่ไหม
คุ้มครองห่วงใยใส่ใจคุณภาพ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
หันหน้าหาคุณเบิร์ตดิ
เฮ้ยหันหน้าหาครูเฟิร์สไอ้นี่อ่ะ
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นี่อ่ะก็ครูข่มขืนแก
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นี่
ข้างหน้า
เย็บเย็บเย็บ
ยกข้างหน้าหาครูเฟิร์สดิ
ยกข้างหน้าหาครูเฟิร์ส
มึงแสดงเป็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
เออ
ตบด
เออิ ไอ้สร้างภาพหน่อยมากดไลค์หน่อย นี่ ดูดิ
ไอ้ตุ้ยเขาบอกให้ทำกดไลค์ครูบอก
เคยดูโฆษณาไอ้นี่ป่ะอาหารว่าที่พ่อมันทำแล้วลูกมันมาชิมมาแล้วเยี่ยม
ไอ้นี่นะไอ้ เด็กน้อย
อันเนี้ย
พ่อผมก็ดูแล้วเขาก็ทำอาหารตามคลิปอะ
ขนาดแค่คุมแล้วเนี่ย
สะใจไหม ไม่เก่งลุกเลย
ไม่เก่ง
เจ้าลากไว้เอาเจ้าตัวทิ้ง
เฮ้ยเล่นอะไรพวกนี้งงสังคม
เฮ้ยยิ้มเลยดิ
ฮะ
เฮ้ยอัดใหม่ดิเดี๋ยวอัดแขนใหม่
แพ้งงไหมที่กูตอบสังคมได้
ไอ้ตุ้ย ฟังนะ เออเห็นแล้วไอ้ตุ้ยทำอย่างนี้นะแล้วก็ยิ้มให้ครูเฟิร์สแล้วทำมือแล้วคนนั้นก็ทำทีละท่อนละท่อนอ่ะยิ้มทำมือด้วยดิ
ไอ้ทำมือดิ
เออยิ้มอ่ะ
เออยิ้มดิไอ้แผล
มันยิ้มไม่ได้ผูฟันเหรอ
อ๋อมันยาเคี้ยวอ๋อไอ้ฟันหลอทุเรศเลย
พอเลิกเจ๊งเดี๋ยวเจ๊ง
ทำเลย เฮ้ยต้องหาถุงก๊อบแก๊บแล้วเดี๋ยวกัน อย่าให้เด็กไปซื้อนะ ไปบ้านฉันนะ
จะเลิกยังจะเลิกถ่ายยัง จะไม่ช่วย
อ่ะพอ
ตัดเฟิร์สตัด
เลิกยังเลิกยัง
เลิกเลยใช่ไหม